สวัสดียามเย็นครับทุกคน วันนี้ หลังจากที่ เสร็จจากภารกิจเข้าบ้านแล้ว วันนี้อากาศร้อนร้อนมาก บ้านนี่ต้อง ขนาดรดน้ำแล้วนะ พื้นนี่ยัง นี่นะทุกคน นี่เพิ่งรดน้ำ แห้งแล้วฮะ นี่ แล้วก็หลังจากเหนื่อยๆมาจากข้างนอก อาจารย์ก็ได้กลิ่นของดอกไม้ ดอกชบา นะฮะดอกชบา หอมมาก ทุกคน ตกดึกๆนี่หอมมากเลย ชื่นใจ บ้านนี่ ถ้าเปิดหน้าต่างนอนนี่ กลิ่นของดอกไม้ดึกๆมานี่จะหอมชื่นใจเลยครับทุกคน พอมาถึงบ้านก็หายเหนื่อยครับ อันนี้ก็เป็นลูกของมะม่วงหาวมะนาวโห ซึ่งปีนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะออกประมาณไหน นะ ส่วนลูกปาล์มมันก็แทงจันแล้วจันเล่า นะครับ นี่ครับทุกคน ดอกชบาเที่ยวนี้ เต็มเลยฮะ แล้วเขาก็เลื้อยขึ้นไปต้นปาล์ม สูงอยู่นะฮะประมาณสัก 7-8 เมตร ท่วมบ้านเลย นะเพื่อนๆก็เห็น ได้กลิ่นของดอกไม้แล้วก็ ทำให้เรา เหนื่อยๆ เครียดๆมาจากการทำงาน หายเลยครับหายเป็นปลิดทิ้งเลย นี่คือชีวิตของวิถีชีวิตของอาจารย์ กลับมาบ้านก็จะต้องทำความสะอาดก่อน ปัดกวาดวิหารก่อน เคยอยู่วัดเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ที่หลับที่นอนที่อยู่อาศัยก็ให้สะอาดสะอ้าน ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ นี่นะทุกคน ดอกไม้ แสงตะวันก็โพเพแล้วก็ไม่รู้ว่า ยังเห็นกันไหม นะฮะก็ขึ้น นู่นนะฮะ เทียมหลังคานู่นเลย นะครับทุกคน ก็หลังจากที่ ไปสู้กับ หลายๆเรื่องของ เมษาแล้วนะสงกรานต์เมษา ก็มีหลายเรื่องที่จะต้องกลับมา สู้ต่อ เป็นเรื่องของปกติของมนุษย์ แล้วก็ขอให้ทุกคนจง แข็งแรงแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นกาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่ว่าจะเป็นจิตใจให้แข็งแกร่งเข้มแข็ง อย่าไปกลัวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นปัญหารู้ก่อนเกิดก่อนรู้ก่อน เราก็ได้แก้ก่อนใคร แล้วก็ต้อง ดำเนินชีวิตไปด้วยการใช้ปัญญา อย่าเอาอารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน เพราะว่าการเกิดเป็นสิ่งที่ หาได้ยาก บางคนอาจจะมองว่าการเกิดนี่เป็นการเกิดง่ายอาจารย์ก็เห็นเกิดกันน่าดูเลย คนทุกวันนี้ก็เกิดกันน่าดูเลยเกิดง่าย แต่นัยยะของการเกิดเป็นมนุษย์เกิดยาก อาจจะเกิดมาด้วยการใช้กรรม อาจจะเกิดมาด้วยเพราะเผ่าพันธุ์กรรมพันธุ กรรมทายโกมีกรรมเป็นที่ให้ กรรมปฏิสรณามีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยใดๆก็ตาม การ มีชีวิตของความเป็นมนุษย์ ยาก การเกิดที่ว่ายากแล้วการที่เราจะอยู่ยังไงยากกว่า นะครับแล้วเราก็ การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ยาก แล้วก็การได้ฟังธรรมของ พระอริยะผู้ตรัสรู้ ผู้มีมรรคผลนิพพานในจิต ผู้มีจิตตภาวนาอันโดนฝึกมาแล้วด้วยมรรคด้วยผล และด้วยบุญบารมีหาได้ยาก เพราะว่าคนทุกวันนี้ไม่ค่อยเชื่อ ยุคนี้สมัยนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงคนไม่เชื่อว่าบาปบุญมี พระเถระผู้บรรลุมรรคผลมีไหม คนก็ไม่เชื่อกัน พระเถระผู้บรรลุมรรคผลยังมีอยู่ไหม แล้วท่านจะเทศนาประมาณไหน มีแต่นัยยะที่เราจะรู้ว่าการที่เราได้ เกิดได้มาจนป่านนี้ก็ความศรัทธามันลดลงด้วยภาวะปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆมันทำให้ โลกเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปด้วยนวัตกรรมต่างๆแล้วก็การเปลี่ยนแปลงก็มันไปในเชิง มิติในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมประเพณีการศึกษาหลายๆเรื่องมันทำให้คน แยก นะต่างคนต่างคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนมาอาจจะเป็นสิ่งที่ถูก สิ่งที่ตัวเองได้ ศึกษาเล่าเรียนมาอาจจะเป็นทางที่ถูกแล้วทฤษฎีที่เรียนมาทฤษฎีที่เขาอ้างอิงในห้องเรียน คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีก็นำเอาทฤษฎีเหล่านั้นมาใช้ประยุกต์ในการใช้ชีวิตของตนเอง โดยหลักของการนำวิชามาใช้เนี่ยเราก็ต้องดูเหตุปัจจัย ในเรื่องบริบทของสังคม สังคมวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยสำคัญยาก นะเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องยากเขาเรียกว่าสำคัญยาก สำคัญยังไงเพราะว่าในหลักของการวิจัยก็ดีในหลักของเรื่องใดๆก็ตามก็ดี ก็ จะห่างก็จะเว้น ก็จะพยายามไม่ นำเสนอหรือนำหัวข้อการวิจัยในเรื่องการ อ่อนไหว หรือการสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหา มันจึงทำให้ สถานการณ์ต่างๆในโลกใบนี้จึงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทฤษฎีที่เรานำเอาปัจจัยภายนอกเข้ามาหรือเอาต้นแบบของปัจจัยภายนอกเข้ามา แล้วก็ทำให้ วัฒนธรรมของตนเอง เสื่อมลง คำว่าเสื่อมก็มีนัยยะที่วัฒนธรรมองค์กรเก่าก็จะหมดอายุ ส่วนที่คนที่เป็นวัฒนธรรมใหม่ก็จะเรืองอำนาจมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ให้ความสำคัญ ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลนะอาจารย์จะเล่าให้ฟังเรื่องบรรพบุรุษของเราก็เหมือนกันปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ก็เหมือนกัน เด็กสมัยนี้ผู้คนสมัยนี้มักลืมไปว่า พ่อแม่เนี่ยให้ตังก็พอ หรือนัยยะหนึ่งก็คือว่าลูกต้องปากกัดตีนถีบลูกต้องต่อสู้ดิ้นรนในทวิถีชีวิตของลูกจึงไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติ จึงไม่มีโอกาสได้ ดูแลพ่อแม่ มันทำให้ ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่กำลัง ย่างเข้าสู่การ พัฒนาเนี่ย มันจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ ประชากรลดลง ประเทศไทยเราก็เหมือนกันประชากรลดลง ภูมิภาคเอเชียก็ประชากรลดลง เมื่อก่อนนี้มีนโยบายจากรัฐบาลว่า ถ้าครอบครัวใดมีลูกก็จะมีเงินสนับสนุน หรือนัยยะหนึ่งก็คือการจ้างมีลูกนั่นเอง ที่อาจารย์คุยหลายๆเรื่องผ่านมาเนี่ยรวมกันสรุปนัยยะก็หมายถึงว่า ในโลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็ว โดยที่เราการศึกษาเราเรียนเนี่ยตอนนี้คือเราไม่ต้องไปห้องสมุด อยากรู้เรื่องอะไรก็กดเอา อยากรู้เรื่องอะไรก็คลิกเอา อยากรู้เรื่องอะไรก็ search เอา แต่ในยะหัวข้อหรือบริบทของข้อความหรือเนื้อความที่ลงไป ก็ไม่ใช่สรุปว่ามันจะจริงทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นการเสพข่าวการฟังผู้คน เมื่อก่อนนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องเชื่อครูบาอาจารย์ อย่าไปเชื่อผู้บุคคลผู้พูด โดยที่ อ้างตัวเองว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่าไปเชื่อลมๆแล้งๆโดยที่ไม่มีหลักฐานอย่าไปเชื่อเรื่องเพราะโน่นนี่นั่นกาลหลักกาลามสูตรทั้ง10ประการมี แต่ในยะของหลักกาลามสูตรทุกวันนี้มันประยุกต์ใช้กับข้อความกับเนื้อเรื่องความเป็นไปของสังคมทุกวันนี้ ค่อนข้างจะประยุกต์ใช้กัน น้อยลง สรุปก็คือผู้ที่ศึกษา เรื่องพระพุทธศาสนาจริงๆจังๆเนี่ยลดลง นิสิตนักศึกษาในตามมหาวิทยาลัย น้อยลง มหาวิทยาลัยต่างๆ เปิดสาขามากขึ้น มหาวิทยาลัยต่างๆแข่งขันกันเพื่อที่จะรับนักศึกษาเข้าไปเรียน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนักศึกษาก็ มีทางเขาเรียกว่าทางเลือก แล้วผู้มีอำนาจบางกลุ่มก็ตั้งมหาวิทยาลัยมาแต่นัยยะก็ไม่ถูกต้องเราจะฟังข่าวและเห็นข่าวอยู่เนืองๆว่ามหาวิทยาลัยเปิดมาแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาเรียนแล้วแต่ไม่มีการรับรองจากกระทรวงอย่างนี้เป็นต้นทำให้บุตรหลานของพวกเราก็ ไม่มีทางออก เพราะฉะนั้นสังคมใดๆก็ตามเราต้องมีการร่วมกันคิด อย่าปล่อยปละละเลยอย่าไปคิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองจะไปดูแลไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองจะรับผิดชอบถ้าเราคิดอย่างนี้คือต่างคนต่างอยู่บ้านเมืองเราก็ไม่มีคนเดิน บ้านเมืองเราก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากกลุ่มผู้ตั้งใจที่จะเอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นการดูแลสังคมร่วมกันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำอาจารย์วันนี้เข้าบ้านเย็นหน่อยแต่ก็ ส่งความปรารถนาดีให้ทุกคน คิดถึงลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแฟนคลับ FC ทั่วโลกขอส่งความปรารถนาดี กรรมอันใดบุญกุศลอันใดที่ท่านทำด้วยดีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วท่านจะเกิดมรรคผลแต่รอเวลา คิดดีทำดีจะได้ดี แต่ในหลักของจิตที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะไวแต่หากใดที่เราคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือคิดไม่ในทางไม่ชอบเนี่ยผลของความดีก็จะช้าลง นะวันนี้เอาแค่นี้ก่อน มืดโพเพละขอให้มีความสุขทุกคนอายุยืนยาวปลอดภัยไร้โรคจากพยานอันตรายทั้งปวง สวัสดี